ไปถึงไหนอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันเสาร์ที่ 23 มกราคมกับน้องดิวเด็กชาย Phubest Phiyarat กับรายการอั้งอึ้งทะลึ่งกึ่งเสียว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 ไหมครับ ข้างล่างเป็นหนองน้ำครับ จะต้องเดาะบอลในพื้นปูนในขอบปูนเท่านั้นนะครับ ถ้ามาที่พื้นหญ้าถือว่าผิดกติกาสำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ
ใบกะเพรา
ท่านผู้ชมบอกว่าพร้อมแล้ว แล้วนักกีฬาล่ะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว ยังไม่พร้อมพร้อมแล้วเออพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เด็ดใบกะเพรามาดมก่อน อยากกินกะเพราจังเลย
ถ้านักกีฬาพร้อมแล้วเชิญเลยครับ อังอึ่งทะลึ่งกึ่งเสียว เดาะบอลเคลื่อนที่บนขอบปูนนะครับ สูงจากระดับน้ำ น้ำลึกประมาณ 10 เมตร ตกลงไปก็เป็นเหยื่อจระเข้ทันทีครับ บรรยากาศรอบๆคลองบึงกระเทียมครับ